เมสซี่ไป106เดลิกผม100นะครับไม่ใช่แค่ค่าพลังข้างนอกนะค่าพลังข้างในเห็นความแตกต่างด้วยนะครับแล้วมันเพิ่มมากน้อยแค่ไหนตัวไหนเพิ่มบ้างนะครับผมรวมถึงมันมีวิธีการคำนวณได้หรือเปล่าอ่ะเรารู้หรือเปล่าว่ามันคำนวณแบบไหนนะครับผมอ่ะก็ยัง103เนมาไป102เมสซี่ไป104ซาร่าไป102มีเจเกนคอปร่างเก่า87อยู่ก็โชคดีเลย
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีเนาะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม 3.4.1 นะครับผมพูดไปหลายๆคลิปในหลายๆมุมมองแล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่หมดเรื่องที่อยากจะพูดนะครับโอ้ยทีแรกว่าจะรีวิวแบบคลิปเดียวจบนะครับแต่พอพูดลงรายละเอียดจริงๆเนี่ยมันมีเรื่องต้องพูดเยอะนะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับมาพูดถึงเรื่องค่าพลังที่มันมีการคำนวณค่าพลังใหม่นะครับผมก็เลยถือโอกาสทำคลิปในซีรีส์ของเส้นทางการเดินทางของ ID ไก่ต่างๆนานาเลยนะครับเมสซี่โรนัลโดเนย์มาร์อ่ะ3 ID 3ซีรีส์อยู่ในคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยที่ค่าพลังเพิ่มขึ้นเป็นเพราะอะไรนะครับผมแล้วมันเพิ่มมากน้อยแค่ไหนตัวไหนเพิ่มบ้างนะครับผมรวมถึงมันมีวิธีการคำนวณได้หรือเปล่าอ่ะเรารู้หรือเปล่าว่ามันคำนวณแบบไหนนะครับผมเนี่ยเป็นคนช่างอยากรู้อยากเห็นนะครับถ้ามีอะไรเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณแบบนี้ผมอยากรู้จริงๆนะครับผมอ่ะตอนนี้เราเริ่มต้นที่ซีรีส์เมสซี่ก่อนนะครับผมก็เข้าไปเก็บอีเวนต์แล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไม่เปิดแล้วกันนะครับผมหลักๆคลิปนี้จะเข้ามาดูพลังนักเตะก่อนนะครับอ่ะอันนี้ใช้โค้ชเทนฮากก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะใช้โค้ชเทนฮากนะครับค่าพลังมันก็จะประมาณนี้เมสซี่105นะครับผมเดอะบอย1 99นะครับผมคานูกู101นะครับโรนัลโด99อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับทรงเดิมนะครับผมถ้าใช้โค้ชเทนฮากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้โค้ชบางคนนะครับผมมันจะมีการคำนวณค่าพลังใหม่เพิ่มขึ้นนะครับสาเหตุเพราะว่าผมให้ดูก่อนนะครับบางคนอาจจะเอ๊ะมันอยู่ๆมันจะเพิ่มขึ้นเหรอจริงๆมันก็ไม่ได้เชิงเพิ่มขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าสูตรการคำนวณมันเปลี่ยนไปนะครับสูตรการคำนวณ overall rating หรือว่าค่าพลังข้างนอกเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับผมมันก็เลยมีผลต่อนักเตะบางคนนะครับและนักเตะบางคนก็อาจจะเพิ่มบางตัวเองบางคนก็ไม่เพิ่มกับโค้ชบางคนนะครับมาดูตรงนี้นะครับผมเขาเขียนบอกไว้แล้วนะครับผม implement adjustment to effects of a manager team play style proficiency นะครับผมก็คือมีการปรับเรื่องของค่าพลัง team play style ของโค้ชนะครับผมที่มันส่งผลก็คือมีการปรับการคำนวณการส่งผลค่า team play style ของโค้ชนั่นเองนะครับแต่ว่าเขาก็บอกเพียงแค่นี้นะเขาไม่ได้บอกรายละเอียดว่าจากเดิมสูตรการคำนวณแบบนี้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 เปลี่ยนเป็นสูตรการคำนวณแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไม่ได้บอกรายละเอียดแบบนั้นก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้บอกนะครับแต่ผมเคยกาง Excel มาคำนวณให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดค่าโค้ชสูงสุดนะครับอยู่ที่ 85ถึง87 เมื่อก่อนนี้เวลาเราอัพนักเตะเราจะต้องอัพค่าทีมให้กับนักเตะด้วยจำได้กันหรือเปล่าครับตอนอัปเดต eFootball ช่วงแรกๆอ่ะเราต้องอัพค่าทีมให้นักเตะด้วยนะครับเวลาคำนวณปุ๊บมันก็จะต้องเอาค่า team play style ของโค้ชกับค่า team play style ของนักเตะทั้ง 11 คนในสนามเนี่ยมาหารเฉลี่ยกันนะครับว่าได้ค่าพลังรวมเท่าไหร่แล้วก็คูณกลับมาที่ค่าพลังรวมของนักเตะแต่ละคนอีกทีหนึ่งเวลาเราอัพมันต้องมีสูตรอะไรแบบนั้นนะครับเมื่อก่อนนี้แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับมันก็ยังมีเรื่องของค่า team play style ของโค้ชอยู่นะครับที่ผ่านมาเราไม่ได้เอะใจนะครับเวลาเราอัพ auto หรือว่าเราอัพค่าพลังสูงสุดเนี่ยมันก็จะดูว่าโค้ชคนไหนที่มีค่าพลังประมาณสัก 85 ขึ้นไปนะครับผมอย่างเทนฮากเนี่ยก็มีค่าพลัง team play style อยู่ที่ 85 ที่ long ball counter ใช่ปะมันก็เป็นค่าพลังสูงสุดนะครับไม่ว่าเราจะใช้โค้ชนักเตะคนไหนมาลงทีมใช้กับเทนฮากเนี่ยมันก็จะเป็นค่าพลังสูงสุด แต่มันก็จะมีบางคนนะครับที่ได้อานิสงส์ speed ของเทนฮากนะครับเทนฮากมันจะไปเพิ่ม speed ใช่ปะอย่างพวกวันวิซาก้าหรืออะไรเงี้ยมันก็จะไปเพิ่ม speed นะครับให้ค่าพลัง speed มีมากขึ้นนะครับอันนั้นคือเอฟเฟกของโค้ชแต่ละคนที่เป็นค่าพลังพิเศษครับไม่เกี่ยวกันนะคนละเรื่องกันนะ speed ก็คือส่วน speed นะครับเพิ่ม speed ไปอย่างละ1สำหรับนักเตะในสนามทุกคนทุกคนอันนั้นคือเรื่องหนึ่งแต่ว่าค่า team play style ของเทนฮากนี่คือ 85 แต่เวลาคำนวณก่อนหน้านี้ก่อนอัปเดตวันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ค่าพลังสูงสุดอยู่แล้ว บางคนค่าพลังมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะว่ามี speed เพิ่มขึ้นเวลาคำนวณ overall ออกมานั่นเองนะฮะผมไม่พูดลึกแล้วกันเดี๋ยวงงนะครับแต่อัปเดตวันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าหลักการคำนวณมันจะเพิ่มขึ้นมันจะเปลี่ยนแปลงไปเหมือน maximum มันจะถูกปลดล็อกอะ maximum ของค่าพลังโค้ชเนี่ยคือ 87 ใช่ป่ะ87 80 อะไรเงี้ยนักเตะค่าพลังก็สูงสุดอยู่ดีไม่เกินนี้นะครับแต่ถ้าเราไปใช้โค้ชคนอื่นนะครับอย่างเช่นผมใช้โค้ช โค้ชดั้งเดิมนะครับเนี่ยค่า team play style มัน 70 ใช่ป่ะปุ๊บค่าพลังนักเตะในทีมลดลงเห็นไหมเมสซี่เหลือ 102 นะครับเพราะว่าค่าพลังค่า team play style ของโค้ชมันน้อยนะครับอัปเดตวันนี้ก็มีการปรับให้ค่า team play style ส่งผลมากขึ้นนะครับผมเหมือนมีการปรับ rate ค่าคำนวณใหม่นะครับถ้าโค้ชคนไหนที่มีค่า team play style สูงกว่า 85 เอาผมก็ไม่รู้ตัวเลขที่แน่ชัดนะเอาเป็นว่าตั้งหลักที่ 85 ถ้าสูงกว่า 85 86 ขึ้นไป 87 88 เนี่ยค่าพลังของนักเตะบางคนมันมีการเพิ่มขึ้นด้วยแบบสวยด้วยนะครับผมสำหรับ overall อ่ะใน ID นี้เนี่ยผมยังไม่มีเจเกนคอปยังไม่มีเป๊ปกวาเดียล่านะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปซื้อแล้วก็มาพิสูจน์กันเลยนะครับลงทุนเอา ID ไก่ซื้อให้ดูเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอนาคตอาจจะต้องใช้กลับมาใช้เป็นโค้ชปกติ <laughs> ใช้โค้ชเป๊ปใช้โค้ชเทนฮากแทนเอ้ยใช้โค้ชเป๊ปใช้โค้ชเจเกนคอปแทนเทนฮากหรือเปล่าอ่ะเข้ามาดูในโค้ชตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าค่าพลังค่า team play style ของโค้ชบางคนมีการปรับด้วยนะครับถ้าเกิดเราเรียงตามซอสตามราคา price นะครับถ้าเป็นตามราคาเนี่ยเป๊ปจะแพงสุดใช่ปะแล้วพอเข้ามาดูข้างในนะครับค่า team play style ของเป๊ปเนี่ย88 เลยนะดูเหมือนว่าของเก่ามัน 87 นะครับอันนี้เพิ่มเป็น 88 ทำให้ถ้าเกิดใครใช้โค้ชเป๊ปนะครับจะทำให้ค่าพลัง overall สูงขึ้นสำหรับนักเตะบางคนด้วยนะครับของเดิมมัน 87 ใช่ปะอันนี้ 88 ใช่ปะแต่ว่าเราต้องใช้เป็น Team play style เดียวกับโค้ชสไตล์เดียวกับโค้ชนะ อันนี้ก็คือใช้เป็น possession game นะครับ ใช้สไตล์ต่อบอลนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อไปเลยครับ ลงทุนซื้อไปเลยครับ 560,000 GP ครับ ซื้อไปเลย 1 คนนะครับผม แล้วลองลงมากลายเป็นว่าคริสโตบอกูเอนานะครับวาบูเอนาอันนี้ก็จะเป็นเดียโกซิเมโอเน่นะครับผมค่า team play style 85 แต่ว่าแพงกว่านะ แพงกว่าเจเกนคอปนะครับเจเกนคอปเนี่ย G จุดสไตเลอร์เนี่ยก็จะเป็น quick counter ค่า team play style 85 เท่าเดิมปะหรือว่าของเดิมมันเจเกนคอปมัน87ปะผมจำไม่ผิดนะ ถ้า 85 แบบเนี้ยถ้าเกิดคุณอยากได้ค่าพลังเพิ่มอะครับไม่ต้องซื้อ หรือผมจะซื้อให้ก็ได้อะผมจะซื้อไปให้เห็นความแตกต่างนะครับซื้อไปเลยแล้วกันนะครับผมเจเกนคอปไหนๆก็เดี๋ยวจะไม่ได้คุมลิเวอร์พูลนะครับผมเป็นอันนี้สอนไว้แล้วกันนะครับ <laughs> ค่า team play style ตอนนี้ถ้าสูงสุดถ้าเรียงนะครับผมจะดูให้นะเป๊ปนี่ 88 น่าจะสูงสุดแล้วนะครับ ถ้าเรียง quick counter เจเกนคอปก็เหมือนเดิมนะครับ 85 นะครับเอ๊ะเจเกนคอปของเดิมมัน 87 ป่ะวะเรียงใหม่เรียงใหม่นะครับ ถ้าเป็น long ball counter นะฮะก็เป็นดิโก้ซิเมโอเน่นะครับผม 85 นะครับถ้าเป็นเอาไวนะครับผมก็จะเป็นโทมัสทูเคิลเหมือนเดิม 85 นะครับ อ่ะทูเคิลก็อาจจะไม่อยู่บาเยิร์นแล้วผมซื้อไว้เลยแล้วกันนะครับ ลงทุนซื้อไปเลยซื้อไว้ให้หมดนะครับผมเซาเกตเท่าไหร่ 80 นะครับอาจจะซื้อตัวที่สูงสุดแล้วกันนะครับส่วนอันสุดท้ายไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ก็คือ long ball เฉยๆนะครับผมก็จะมีของเอเวอร์ตันใช่ปะ85 นะ long ball 85 นะ สูงเหมือนกันนะแต่ไม่ซื้อหรอก <laughs> โอเค ผมซื้อแค่นี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวลองกลับไปที่ทีมของผมนะครับผมจะลองเปลี่ยนโค้ชให้ดูนะครับผมตอนนี้ผมใช้สไตล์เป็น long ball counter ก่อนแล้วกันนะครับ long ball counter ก่อนแล้วก็ผมใช้โค้ชคนนี้ดั้งเดิมนะครับผมเมสซี่ผมจะ102นะครับดูตัวอื่นก็จะค่าพลังลดลงถ้าเกิดผมเปลี่ยนนะครับผมถ้าผมเปลี่ยนเป็นเดียโก้ซิเมโอเน่นะครับของแอตมาดริดตัวนี้ก็ 85 เท่ากับเทนฮากนะครับแต่ว่านักเตะบางคนมันไม่ได้นักเตะมันไม่ได้ speed นะฮะไม่ได้ speed ของเทนฮากนะครับบางคนนะบางคนอาจจะไม่ใช่ทีมผมก็ได้ อาจจะมีนักเตะคนอื่นในเกมนี้ที่ไม่ได้ speed แล้วค่าพลังลดลงก็ได้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็เท่ากับเทนฮากนะครับผมแต่ก็จะมีบางคนที่มากกว่านะเทนฮากมากกว่าเพราะว่าเขามี speed ด้วยใช่ปะอ่ะอันนี้ก็ 85 นะครับถ้าผมใช้ เทนฮากนะครับเทนฮากนะครับผมก็เป็น 85 อันนี้ก็ไม่ต่างนะครับ นักเตะในทีมผมไม่ต่าง แต่มีบางคนที่อาจจะต่างเพราะว่ามี speed บวก1นะครับผม ทีนี้เราลองเปลี่ยนครับผม ถ้าเกิดผมใช้เป็นเจเกนคอปล่ะใช้เป็นเจเกนคอปนะครับผม 85 นะครับ แล้วต้องเปลี่ยนสไตล์ด้วยนะ เราต้องเปลี่ยนสไตล์เล่นนะครับ เป็น quick counter ด้วยนะครับผม ปุ๊บนะครับ 105 เมสซี่ก็ 105 นะครับ คานูกู 101 โรนโด 99 เดบอย 99 นะครับผม อ่ะ ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามัน 85 เท่ากับเทนฮากไง ถูกป่ะซิเมโอเน่ เทนฮาก เทนฮากร่างพิเศษนะ ไม่ใช่เทนฮากร่างปกตินะ เทนฮากร่าง boost นะครับผม แล้วก็เจเกนคอป85 ไง มันก็เลยค่าพลังเท่ากันนะครับผม แต่เทนฮากอาจจะมีเครดิตเรื่องของ boost speed บวก 1 ทุกคนนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเป็นเจเกนคอปเอ้ย เปลี่ยนเป็นเป๊ปกวาดิโอล่านะครับผม เป๊ปกวาดิโอล่ามีค่า team play style possession game ถึง 88 สูงสุดในเกมนะครับผมกดไปเลยโอ้คนไหลโคตรโหดนะครับเราต้องเปลี่ยนสไตล์ด้วยนะครับ เปลี่ยนสไตล์ด้วยปุ๊บ team play style เป็น possession game นะครับ ดูซิว่าค่าพลังนักเตะของผมแต่ละคนเพิ่มหรือเปล่า ปุ๊บ อู้ เมสซี่106ครับเมสซี่ไป106เดลิกผม100นะครับเอ้ยค่าพลังนักเตะเพิ่มนะครับค่าพลังนักเตะ overall ข้างนอกมันเพิ่มค่าพลังการคำนวณมันเพิ่มนะครับมีใครอีกที่เพิ่มหรือเปล่านะครับคาเซมิโร่100อยู่เดิมอยู่หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วเนมา101อ่ะเอาดิเนมาล่างนี้นะ101นะครับ โอ้เดี๋ยวผมจะจำค่าพลังของเมสซี่นะครับอันนี้106ใช่ปะแล้วค่าพลังไส้ในถามว่ามันกระทบหรือเปล่ามันแตกต่างกันหรือเปล่าผมจะแคปภาพไว้แล้วกันนะโอ้โหงานยากเลยแคปภาพไว้ด้วยอ่ะผมต้องแคปภาพไว้แบบนี้นะครับผมที่ผมขยับอยู่นี้ตรงกลางนี้นะครับคือค่าพลังของใครนะของเป๊ปกวาดิโอล่านะครับผมแถวแรกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนผมจะลองเปลี่ยนกลับไปใช้เทนฮากนะครับผม change manager นะฮะเทนฮากนะครับปึ๊บเข้าไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนค่า team play style ด้วยนะครับผมเป็น quick counter นะครับเอ้ยเป็น long ball counter นะครับปั๊บเข้าไปแล้วลองดูค่าพลังเมสซี่นะข้างนอกมัน105นะครับแต่ข้างในเนี่ยจะปรับหรือเปล่าฮะจะแตกต่างกันไหมนะฮะไล่ดูนะครับผมดูด้านขวานะครับแถวขวานี่คือของเทนฮากนะครับแถวซ้ายคือของเป๊ปค่าพลังข้างในเปลี่ยนบางอย่างด้วยครับทุกคนนะครับไม่ใช่แค่ค่าพลังข้างนอกนะค่าพลังข้างในเห็นความแตกต่างด้วยนะครับอย่างเช่น attacking awareness นะครับผมถ้าเป็นของเทนฮากเนี่ย92 ของเป๊ปเนี่ย93 เห็นไหมแล้วก็ ball control ของเทนฮาก91 นะครับผมของเทนฮากของเป๊ปเนี่ย92 มากกว่านะครับเห็นไหม low pass ก็มากกว่านะครับผม tight possession ก็มากกว่าหมายความว่ามันไม่ได้มากกว่าแค่ค่าพลังข้างนอกนะครับค่าพลังไส้ในก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับผมบางคนอาจจะคิดว่าเออช่างมันเถอะค่าพลังข้างนอกมันก็งั้นๆแหละมันก็เกิดจากการคำนวณอะไรพวกนี้นะครับแต่จริงๆแล้วข้างนอกมันก็เกิดจากการคำนวณข้างในอีกทีหนึ่งนะครับผมเนื่องจากค่าพลังข้างในมันปรับขึ้นในหลายๆจุดนะครับผมมันทำให้ค่าพลัง overall ข้างนอกเพิ่มขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับแจ่มไปเลยปะล่ะแจ่มไปเลยนะครับโอ้โห ถ้าแบบนี้เนี่ยหมายความว่านักเตะหลายคนในเกมนะครับผมค่าพลังหลักการคำนวณมันเพิ่มขึ้นเมื่อเราใช้โค้ชเป๊ปย้ำอีกทีนึงนะครับโค้ชเป๊ปกวาดิโอล่านะครับถ้าเป็นโค้ชคนอื่นนะครับอาจจะไม่ถึงแล้วมันจะมีโค้ช boost บางคนนะครับอย่างผมจำไม่ได้แล้วโค้ชอินเตอร์โค้ชอะไรเงี้ยไม่แน่ใจว่าโค้ช boost มัน9 85 เท่ากันหรือเปล่าถ้าสมมติว่าโค้ช boost คนไหนนะครับค่า team play style ต่ำกว่า 85 ถึงแม้จะมีค่าพลัง boost ก็ตามนะครับผมแต่ถ้ามาใช้พวกเจเกนคอปนะครับผมหรือว่าซิโมเน่ที่มีค่าพลัง team play style 85 มันก็จะทำให้ค่าพลังโค้ช boost น้อยกว่านะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับไอ้ boost โค้ชเนี่ยมันไป boost บวกอะไรด้วยนะบวก ball control บวกอะไรหรือเปล่านะครับมันก็จะไปเกื้อหนุนกันนะครับก็ต้องมาดูค่าพลังเหมือนคุณคำนวณภาษีอะสุทธิแล้วมันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับมันก็ส่งผลต่อกันซึ่งกันและกันนะครับอ่ะอันนี้คือ ID ของเมสซี่ใช่ปะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูลูมินิเก้ด้วยนะครับ รู้สึกว่าลูมินิเก้เนี่ยก็จะมีค่าพลังเพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ ID ไก่โรนัลโดนะครับ เพราะว่าผมเปิดลูมินิเก้ได้นะครับอ่ะผมเข้ามาสู่ ID ไก่โรนัลโดนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายจะสรุปให้นะครับว่าเราจะใช้โค้ดปกติหรือว่าโค้ด boost กันดีนะครับผมอันนี้ให้ดูก่อนนะครับว่ามันส่งผลมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเป็น ID ไก่โรนัลโดนะครับผมมีลูมินิเก้ด้วยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแต่ก็เป็น ID ที่ไม่ได้ซื้อโค้ชของเทนฮากไว้นะครับไม่เป็นไร ที่ผมใช้ไว้ก็จะเป็นซิเมโอเน่นะครับผม 85 นะครับไม่ได้ซื้อเจเกนคอปไว้ด้วยนะ ถ้ามีเจเกนคอปร่างเก่าจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับอ่ะลูมินิเก้102 ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าผมไปใช้เป๊ปนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใช้เป๊ปนะฮะก็ลงทุนไปซื้อเลยนะปึ๊บเข้าไปปึ๊บเข้าไปเป๊ปนะครับผม 88 นะ position game 88 นะครับซื้อเข้าไปเลยปึ๊บนะครับเสร็จแล้วลองเปลี่ยนนะฮะปึ๊บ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 นะครับแล้วก็ team play style ด้วยครับเป็น position game นะครับผม 103 ครับผมลูมินิเก้103 ทะลุไป 103 นะครับ สวยๆไหมนะก็อาจจะดูไม่หมดนะครับว่าคนไหนเพิ่มไม่เพิ่มนะครับรู้สึกว่ามีเชฟเชงโก้ด้วยนะเชฟเชงโก้ก็เพิ่มจาก 102 เป็น 103 นะครับถ้าใช้โค้ดเป๊ปนะครับผม อันนี้คือโรนัลโดนะครับผมมาแบบไวๆไปไวนะครับไปทิ้งท้ายที่ ID ไก่เนมากันดีกว่าครับเข้าสู่ ID ไก่เนมาครับผมเป็น ID สุดท้ายในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมเคยซื้อเจเกนคอปนะครับผมเวอร์ชั่นเก่าไว้ด้วยนะครับผมจะได้เห็นความแตกต่างด้วยนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดรับก่อนกดรับก่อนนะครับขอดูทีมก่อนผมไม่แน่ใจว่าผมซื้อไว้หรือเปล่าน่าจะซื้อไว้นะซื้อเทนฮากไว้นะครับผมแต่ว่านี่ครับผมซื้อเจเกนคอปไว้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูของเก่าก่อนนะถ้าเกิดเป็นใช้โค้ชเทนฮากนะครับลูมินิเก้102ใช่ป่ะเอ็มบัปเป้101เนมา101ซาร่า101นะครับเมสซี่ร่างนี้103นะครับผมคาเซมิโร่99นะครับอ่ะดูนะดูนะตามนี้นะครับถ้าเกิดผมใช้เปลี่ยนนะครับผมใช้เป็นนี่ก่อนอันนี้คือเป๊ปร่างเก่าเป๊ปร่างเก่ามันมีร่างเก่าร่างใหม่อีกนี่แหละประเด็นจะทำให้หลายคนงงนะครับผมซื้อของเก่าไว้เนี่ยเป๊ปมันจะ87นะครับค่า team play style มัน87นะครับลองเปลี่ยนดูปุ๊บนะครับแล้วก็ค่า team play style เป็น position game นะครับผมก็ยัง103เนมาไป102มัน87ไงเมสซี่ไป104ซาร่าไป102โอ้โห อันนี้คือ87นะ87นะเป็นเวอร์ชั่นเก่าเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้88คุณต้องไปซื้อเป๊ปอันใหม่มาอีกอะต้องไปซื้อเป๊ปอันใหม่มานะครับผมนี่ถ้าเกิดใครอยากได้ค่าพลังเพิ่มนะครับคุณต้องไปซื้ออันใหม่มานะครับซื้อใหม่ได้ไหมซื้อทับได้ปะปุ๊บซื้อทับไปเลยเนาะ88นะอันนี้88นะอันใหม่นะ88นะครับมันมีเวอร์ชันเก่าเวอร์ชันใหม่อีกนะผมซื้อทับไปแล้วปุ๊บมันจะมีกี่อันในจะมีกี่ร่างใน ID ผมเนี่ยเดี๋ยวลองดูนะครับผมมีทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับอ่ะ change manager นะครับไหนวะโอ้มี2ร่างเลยวะเฮ้ย เมื่อก่อนถ้าเป็นภาคเก่าเนี่ยมันไม่ยอมให้ซื้อซ้ำนะมันต้องขายตัวเก่าก่อนถึงจะซื้อตัวใหม่ได้อันนี้มันซื้อซ้ำได้เลยนะครับนั่นหมายความว่าเดี๋ยวใครมีเจเกนคอปร่างเก่าที่เป็นเลี้ยวภูใช่ป่ะพอดูการหน้าเนี่ยเจเกนคอปก็จะมีเจเกนคอปลิเวอร์พูลเจเกนคอปแมนยูเอ้ยเจเกนคอปมาอยู่แมนยูเจเกนคอปเวอร์ชันนู้นเวอร์ชันนี้เนี่ยแตกต่างกันไปใช่ป่ะอ่ะถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นเป๊ป88นะครับเป๊ป88นะครับผมเมสซี่ไป104ครับร่างนี้เมสซี่104นะครับผมแล้วก็เดลิก100ใช่ไหมคาเซมิโร่100เมื่อกี้คาเซมิโร่99นะครับเห็นความแตกต่างไหมมันขึ้นอยู่กับค่า team playstyle ของโค้ชแต่ละคนนะครับผมไม่ได้อยู่กับว่าโค้ช boost ไม่ boost โค้ช boost หรือว่าโค้ชปกตินะครับให้เราดูที่ค่า team playstyle ตรงนี้เป็นหลักนะครับผมอย่างเช่นของหลุยเอโรมันหรือว่าเป๊ปกวาดิโอลาตัวใหม่นะครับต้องไปซื้อใหม่ถึงจะได้88นะครับผมก็จะทำให้ค่าพลังสูงสุดในนั่นเองนะครับผมแล้วทีนี้ถ้าเกิดใครมีของเก่าของใหม่มันจะงงหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าของใหม่เนี่ยเป๊ปมันจะเป็น88ของเก่าเป๊ปจะเป็น87แต่ถ้าเป็นเจเกนคอปนะครับเยเกนคอปอันเก่าที่ผมซื้อไว้เห็นไหมอันเก่านี่เป็น87อันเก่าเป็น87ที่ผมบอกไปนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมซื้อกับ ID เมสซี่อ่ะมันถ้าซื้อใหม่มัน88นะครับหมายความว่าใครซื้อตัวเก่าไว้โคตรโชคดีคุณโคตรโชคดีโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเล่น Quick Counter นะแล้วคุณซื้อเจเกนคอปไว้นะครับผม87อ่ะคุณโคตรโชคดีนะครับผมลองเปลี่ยนนะอ่ะใช้เจเกนคอปนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยน team playstyle ด้วยนะครับ Quick Counter ปั๊บนะครับ103เนย์มาร์102ซาร่า102เมสซี่104นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้อัพนะครับอย่างคาเซมิโร่อาจจะยังไม่ถึง100นะครับถ้าเกิดจะเอาคาเซมิโร่ถึง100เนี่ยอาจจะต้องใช้เป๊ปตัวใหม่นะครับที่เป็น88นั่นเองนะครับเข้าใจแล้วเนาะมันจะมีความส่งผลจากค่า team playstyle ของโค้ชนะครับผมสูงสุดในเกมณตอนนี้ก็คือเป๊ปกวาดิโอลาครับผมแต่ต้องไปซื้อใหม่นะครับที่มีค่า team playstyle 88 ตัวเก่า 87 นะครับแล้วรองลงมาก็จะเป็นเจเกนคอปเจเกนคอปต้องเป็นเจเกนคอปร่างเก่านะครับผม 87 ยิ่งมีค่า team playstyle เยอะนะครับค่าพลังคำนวณของ overall นักเตะมันก็จะมีมากขึ้นส่วนโค้ช boost นะครับให้ดูที่ค่า team playstyle ตรงนี้เป็นหลักนะครับเป็นส่วนหลักส่วนเสริมเนี่ยก็คือพวก boost speed boost ค่าพลังบางอย่าง boost ไส้ในอีกทีหนึ่งอันนี้ส่งเพิ่มเป็น option B option เสริมเพิ่มทำให้ค่าพลัง overall ข้างนอกก็สูงขึ้นเช่นกันงงแล้วทีนี้คนสอนอัพรีวิวจะงงแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีนักเตะใหม่ๆมาแล้วผมจะสอนอัพแบบไหนวะเนี่ยอัพแบบนู้นค่าพลังเป็นอีกแบบนึงใครมีโค้ชแบบนี้ค่าพลังเป็นอีกแบบนึงจะแตกต่างกันน่ะทำไมทำค่าพลังไม่เท่าพี่นะ <laughs> นี่แหละครับสาเหตุสำคัญนะครับผมของค่าพลังที่เพิ่มขึ้นของ patch นี้นั่นเองนะครับมันส่งผลมาจากการคำนวณหลักการคำนวณค่า team playstyle ของโค้ชใหม่นั่นเองนะครับผมยิ่งโค้ชคนไหนมีค่า team playstyle สูงนะครับทำให้ค่าพลังของนักเตะทั้งข้างนอกและข้างในเปิดให้ดูแล้วนะข้างในด้วยนะไม่ใช่ข้างนอกอย่างเดียวนะครับผมมีค่าพลังที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับผมณตอนนี้นะครับถ้าเกิดใครอยากจะมีค่าพลังสูงสุดนะครับก็เป็นเจเกนคอปคนเดียวนะครับที่สูงสุดขออภัยเป็นเป๊ปกวาเดโอล่าคนเดียวนะครับผมร่างใหม่นะร่างใหม่ใครมีร่างเก่า 87 อยากได้ร่างใหม่คุณต้องไปซื้อเพิ่มนะครับผม 88 นะครับทำให้ค่าพลัง max สูงสุด แต่มันก็ต้องไปเล่นสไตล์ possession game นะครับผม ถ้าเกิดใครจะเล่นสไตล์quick counter นะครับ แล้วมีเจเกนคอปร่างเก่า 87 อยู่ก็โชคดีเลย เพราะว่ามันสูงกว่าอันใหม่นะครับ ถ้าอันใหม่คุณซื้อมันจะเป็น 85 เห็นไหมอันเก่าผมซื้อไปแล้วเนี่ยเป็น 87 นะครับ เราสามารถสะสมได้ ใครมี GP เยอะๆนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเปลี่ยนจากการสะสมนักเตะนะฮะเป็นการสะสมโค้ชละกันนะครับเผื่ออนาคตโค้ชเหล่านี้ค่าพลังมัน drop ลงไปใครมี GP เยอะก็ซื้อเก็บไว้ได้นะครับ เพราะเมื่อกี้ผมซื้อให้ดูแล้วนะครับ สามารถซื้อซ้ำได้ถึงแม้ว่าจะเป็นโค้ชคนเดียวกันนั่นเองนะครับ ส่วนโค้ช boost พิเศษคนอื่นๆนะครับ อย่างพวกคันนาวาโลโยฮันคัฟอาเตต้าคุณก็แค่เข้าไปดูว่าค่า team play style ของโค้ชแต่ละคนมันเท่าไหร่นะครับ ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ ส่วนเสริม option B นะฮะที่เพิ่มค่าพลังเรื่องของ ball control อะไรพวกนี้ก็เป็นส่วนเสริมก็ส่งผลต่อค่าพลัง overall ข้างนอกเหมือนกันนะครับ ถ้ามันคำนวณแล้วมันมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
Seen a lot of change,
น่าจะเข้าใจนะฮะ น่าจะกระแจ่ม แจ่มแจ้ง
been through a lot of pain.
นะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
Some things are not the same as they were a year ago.
แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ แล้วผม
But all will be okay.
จะเปลี่ยนไปเล่นเป็นเฮ้ยสงสัยคนกลับมา
I move on each and every day.
เล่น possession game เยอะแน่เลย อะโอ้กลับต้องไปฝึกเล่นแล้วเนี่ยค่าพลังสวย
The past is where it stays,
ดิ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never.